สวัสดีครับคุณลูกค้ามากครับที่ รับชมนะครับ <laughs> สินค้าเติมสต๊อกมาบอกให้ยิ่งใหญ่ครับหายไปนานนะครับโหใหญ่ยิ่งจริง E&C นะครับผมก๊อก10นี่17 Gen 5นะครับอันนี้ก๊อก 19X นะฮะรุ่นใหม่ล่าสุด Gen 5นั่นน่าอันนี้ก็ 19 Gen 5อันนี้ก็เป็นไฮคาปานะครับนี่ก็มาครับบัค105แล้วก็ เดนซี่นะครับโอเคนะครับเปิดให้ดูก่อนเลยเนาะ สนใจทักมาครับไม่เยอะนะครับช้าหมดนะครับ นะครับก็มีคู่มือให้พร้อมเหมือนกันครับ E&C ก็ไม่ค่อยได้นะครับเนาะมาก็รีบเอามาเลยครับเนี่ย19 Gen 5ล่องลึกสวยงาม ประกบก็เป็น Gen 5เนาะ นะครับ ก็ปลดอันนี้ก็มี2ด้านนะถ้าเป็นรุ่นใหม่ ถ้ารุ่น Gen 3มีด้านเดียวนะฮะ นี่ครับผม ครับไม่สนใจก็ทักมานะครับอันนี้ก็เป็น X นะครับอันนี้เป็น17จะยาวกว่า X จะดูสั้นกว่า 19X ออสเตรเลียพารา ปุ่มนี้ก็มี2ด้านเหมือนกันรุ่นใหม่ แล้วก็อันนี้19นะครับผม19ก็19 Gen 5นะครับผม ได้2ด้านฮะนี่ก็ไฮคาปานะครับผม ครับเป็นชุบทองด้วยไก่ทอง นกทอง มีเจาะ port ด้วย <laughs> ก็สวยงามก็เลยเอามาครับเห็นเอามาก็อันนี้รุ่นบักก็มาแล้วนะครับผมก็ไงสนใจทักมานะครับแล้วก็ เดนซี่นะครับโอเคนะครับเป็นลายพังโอเคนะครับถ้ามีรูปมาเติมด้วยนะฮะ ครับสนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับก็ทางไฮคาปา โอเคนะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามสั่งซื้อได้ทันทีครับพร้อมจัดส่งครับช่วงนี้ก็ยังลุ้นรางวัลได้ถึงสิ้นเดือนไม่กี่วันนะครับโอเคนะครับผมสวัสดีครับบายครับ